โอ้หน่วยใหญ่คำใหญ่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ วันนี้มาพ้อกันแล้วครับ ช่องฮ่องป่ง Channel ครับ มื้อนี้ก็ฮ่องป่งได้นะพี่น้องเด้อ ได้บักหอยเชอรี่ใหญ่ครับพี่น้อง หน่วยบักใหญ่เด้อครับ โอ้ย เต็มถาดเลยครับ <laughs> หน่วยใหญ่ปานใดพี่น้องนะ โอ้ ใหญ่อยู่เด้ <laughs> ครั้งแรกพี่น้องสิกินบักหอยเชอรี่เป็นหน่วยเนาะ แต่ก่อนก็กินแบบบักหอยปังนะครับ หรือบักหอยนานะครับพี่น้อง บักหอยนาหอยโข่งนะครับ อันนี้แจ่วน้ำจิ้มตำเองนะครับ สูตรเจ้าของเองเลยพี่น้องเด้อนะครับ มาม่าแซ่บๆ มีผักแกล้ม มีผักสลัด แล้วก็มีผักกาดขาวกรอบๆ บักแตง ที่สำคัญมะระเด้อพี่น้องเด้อ มีมะระพร้อมมื้อนี้ มีฮอดบักเขือ มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง ก่อนอื่นซดน้ำก่อน แซ่บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ซิมน้ำก่อน แซ่บของแท้พี่น้อง ฝีมือเจ้าของ <laughs> เดี๋ยว ก่อนจะกินก็ต้องมีอาวุธพี่น้อง มีอาวุธนำเด้อ จัดเลยพี่น้อง มากินแขนกันเด้อ เอากินยังไงล่ะบาดนี้ ครั้งแรกนี่พี่น้อง ผมบ่เคยกิน ผมบ่เคยกินดีๆ ไว้ข้างหน้าพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นว่าเอาตามันออกคือหยังล่ะ ผมก็บ่ฮู้เลย โอ้ นี่ นี่ครับ เห็นเขาเจ้ากินเนาะครับ <laughs> ครั้งแรก ครั้งแรกพี่น้อง เอา เฮ็ดอะไรบาดนี้ โอ้ นี่ นี่นะครับเนาะ เอานี่ออกก่อน นะพี่น้อง หน่วยใหญ่ คำใหญ่ แซ่บๆ นำกันมัน แซ่บของแท้พี่น้อง ครั้งแรก เอาบักหอยเชอรี่ใหญ่มากินพี่น้อง บ่เคยกินจักเทื่อ ส่วนมากก็เขาเจ้าจิ้มมาแล้ว แล้วมากินนะ มาก้อยครับ ในรอบนี้จิ้มเอง โอ้โห ว่าเขาเจ้าว่า คันบ่ออกมันสิเมาเขาแบบว่า มันเบื่อเด้พี่น้องเขาว่า โอ้ย เกลียยากเถอะวะ เดี๋ยวเด้อ มันสารแกได้บัดนี้ ไว้ข้างๆ ไป โอ้ หน่วยใหญ่ คำใหญ่ เอามาละอำขมมาเพิ่น แซ่บๆเหมือนกันนะครับเด้อ วางข้างหน้า กรุบกรอบดีนะพี่น้อง โอ้หวานตัวนี้เนาะ บ่ได้กินจักเทื่ออะไร เอามาต้มกินคือคักเถอะวะ พี่น้องเนาะ โอ้เผ็ดขนาดพริก แซ่บของแท้นะพี่น้อง ไงเนี่ย บ่บังเลยเนาะ โอ้ แต่ว่าบักหอยปัง ก็จะบ่ได้เอาออกนะครับเนาะ ผมก็ เคยกินแต่บักหอยปังบักหอยหน้านะครับเคยมากินอยู่ แต่บักหอยเชอรี่นี่ ครั้งแรกพี่น้อง ที่มากินแบบหน่วย เสียบทำไม บรรยากาศ ดีนะพี่น้อง ฟังเสียงเขียดไปนำเด้อ พี่แต่มันมา พี่แต่หอยเชอรี่นี่มันแซ่บอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามันเสียเวลาแต่มันมาแกะนี่ออกเนาะ <laughs> บ่แกะก็สิเมาเพราะว่าล่ะ แกะ ไม่ก็ ไอ้เนี่ย จวดขนาดพี่น้อง <laughs> ท้องมันบ่กินดอกครับพี่น้องท้อง มันยังก็ขี้มันบ่กินดอกครับ ใส่มันบ่กินดอก กินแต่หัวมันนี่แหละ จิ้มรสเด็ดขนาด อืม อืม อืมต้องขนาดนี้หน่อย เสียงคนในจออย่างเนาะ <laughs> ข้างๆบ้านบ่ ออกแล้วพี่น้อง มาเด้อแซ่บๆเหมือนกันเด้อ โอ้ยคักขนาดเด้อ บรรยากาศดีแฮง มีเสียงเขียดพร้อมฝนตกเช้าไหม มะระก็กรอบขนาด <laughs> ฝนตกเช้าไหมเดี๋ยวก็พ้ออึ่งพี่น้อง <laughs> ฝนตกเช้าไหมอึ่งออกแล้วบัดเนี่ย เดี๋ยวจัดอึ่งพี่น้อง แซ่บของแท้นะ แต่ว่าพูดถึงก็ รสชาติก็คล้ายๆกับ บักหอยปังอะไรพี่น้องคือกัน มันหวานคือกัน เพียงแต่ว่ามันมาเสียเวลา เอาอัน อิหยังก็เอาตามันออกครับ เขาเรียกตาบ่ผมก็บ่แน่ใจเด้อ เอาตาเอาหยังมันออกไปคันบ่ออกก็ย้านมันเมาเนาะครับเนาะเห็นเขาว่าเด้แล้วก็บ่ลองบ่กล้ากินดอก <laughs> โอ้คือคักแท้วะ เดี๋ยวเอามากินอีกตัวครับพี่น้อง เอาได้แล้ว เหี่ยวบ่ มันเป็นโคโลเลยพี่น้องเด้อ โคโลออก ขาเขียวแล้ว ลงคอเลยขอโทษพี่น้องเว้ย <coughs> ขออภัยด้วยครับเด้อ เสียบตัว หวานดีขนาดเลย มันเสียบมันจิ้มนี่บ่ <laughs> เข้ากันเลยไปหน่อยก็มาละ ผมเดียวกันเลย โอ้ แซ่บของแท้เลยว่ะ แซ่บของแท้อีหลีพี่น้องบ่ตัวเด้ <laughs> ได้มาต้องมาแช่ก่อนนะพี่น้อง <coughs> แช่ก่อนให้มันคาย <coughs> ขี้เหนียวออกไปก่อน จะขึ้นหนึ่งครับจงเอามาต้ม แห้งจิ้มแห้งเสียบเลย <laughs> คักเถอะวะ ลืมมักสลัดบ่วะ เอาบทนี้ได้การหาพี่น้อง ไม่เสียบ จิ้มก็แซ่บครับ ว่าสิลองบ่กินบ่ลองกินนี่เบิ่งว่าเนี่ย <laughs> มันจะเป็นจังได๋ <laughs> เดี๋ยวครับพี่น้อง เดี๋ยวไปแกะกินเล่นนะครับเด้อ แซ่บของแท้นะพี่น้อง หัว หน่วยใหญ่ คักขนาดปะ คักขนาดพี่น้อง เดี๋ยวเอาอีกหน่วยหนึ่งนะพี่น้อง <laughs> มันแซ่บอยู่ มันเสียเวลานำแกะเนี่ย <coughs> แกะตามันออกนะพี่น้อง เดี๋ยวไว้ซ้ำก็ไม่น้อยเดี๋ยวไปแกะกินเล่นกัน <laughs> เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องกะมื้อนี้ได้ หอยเชอรี่หน่วยใหญ่พี่น้องกับน้ำจิ้มซีฟู้ดตำเอง แซ่บของแท้นะครับเด้อ กะกินผู้เดียวนะครับเพราะว่ายายหลอนบ่ได้มากินนำนะครับเนาะกะ จะได้ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่มารับชมนะครับเนาะ ไผเบิ่งคลิปนี้ก็ ขอให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะครับจะได้ก็ฝากคือเก่าพี่น้องฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เป็นกำลังใจให้ฮ่องป่งเลยนะครับเด้อ ฮ่องป่งก็เป็นกำลังใจให้คนอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดต่างอำเภอเหตุการณ์ในงานสู่การสู่งานนะครับเด้อ ช่วงนี้ก็ โควิดก็ระมัดระวังครับไปข้างนอกอย่าลืมแมสเซฟตัวเอง ไว้ดีสุดนะครับพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ